สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูดวงเดือนตุลาคมของคุณนะคะ ว่ามีดวงเด่นเรื่องอะไรกันบ้าง อันดับแรกก็คือตำแหน่งตัวตนตกกรรมะ มันแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นหลัก จะมีงานไหลเข้ามาให้ทำเรื่อยๆ ใครที่ทำงาน routine ก็คือจะ routine ไปแต่คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันนอกเหนือจากนั้น ใครที่เป็นงานโปรเจกต์งานรอก็จะมีงานเข้ามาให้ทำมากขึ้น ตัวตนโฟกัสอยู่กับเรื่องของการงานเป็นหลักเลย มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้าจะได้เริ่มธุรกิจก็อาจจะได้เริ่มเป็นธุรกิจครอบครัว หรือมีครอบครัวเข้ามา support ใน ระยะเริ่มต้น support อยู่ข้างหลัง ตำแหน่งการเงิน ตก โภคาสำหรับการเงินในเดือนนี้เงินที่ได้มาส่วนใหญ่จะลงไปกับเรื่องของที่บ้าน เรื่องภายในบ้าน เรื่องภายในครอบครัว เหมือนคุณอะเป็นคนที่แบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง ดูแลหลาย ๆ คน ลูกไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นลูกน้องบริวาร อันนี้รวมถึงหลาย ๆ คนที่คุณที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแลของคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ตาม ครอบครัวรอทลินโท มันหมายความว่า ก็น่าจะรอให้เงินหรือรอของเงินอะไรสักอย่างนะคะ ช่วงนี้ ตำแหน่งคำพูดเนาะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดมากๆ เพราะว่าคำพูดของคุณเนี่ยสร้างความแตกแยกได้เลย โดยเฉพาะกับคนที่คุณรักเนาะเรื่องของความรัก คุณจะเป็นฝ่ายที่ให้การสนับสนุนการ support ให้การดูแล แต่ในช่วงของเดือนนี้ก็คือให้ระวังนิดนึงว่า แฟนของคุณคนรักของคุณจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความผิดหวังเสียใจ อันนี้มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของแบบมันไม่ว่าสักเรื่องใดสักเรื่องไม่ว่ามันจะเรื่องใดก็สักเรื่องนึงอาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือการที่ มองdirection มันไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ คือจริงๆอ่ะไพ่ขึ้นคำว่าใจสลายเนาะดังนั้นทุกๆอย่างอ่ะมันจบที่ใจคุณนะคะ สิ่งใดๆที่คุณอธิษฐานขอจากทางเบื้องบน ท่านรับคำขอของคุณนะคะ แต่มันต้องรอจังหวะรอโอกาสที่มันเหมาะสมที่ท่านจะจัดสรรให้คุณ แต่พอฟังมาถึงตรงนี้นะแม่หมอจะขอบอกก่อนว่าใครที่ติดบนติดสัจจะแล้วดวงของตัวเองยังไม่ได้เคลียร์ อันเนี้ยก็คือต้องไปแก้ก่อน เพราะว่าถ้า ดวงของคุณติดอยู่อ่ะจากได้รับมันก็จะเป็นการแบบถูกปัดทิ้งนะ ใครที่ดวงติดบนติดสัจจะแล้วยังไม่ได้แก้ อันนี้คือขออะไรก็รับไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือต้องเข้าใจตรงกันนะ แล้วก็นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของที่บ้าน เรื่องของบ้าน บ้านที่เป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ใครรออะไรอยู่ มีโอกาสที่จะสมหวังนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สำเร็จแบบ 100% ในเดือนนี้ แต่มันจะมีแบบเค้าโครงเห็นโอกาสของความสำเร็จมากขึ้น ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ใคร